เวลานั้นเป็นเงินเป็นทองเคยได้ยินคำนี้กันไหมครับ แต่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็เหมือนแบบไม่ใช้เวลาที่มีจำกัดได้อย่างเต็มที่ครับ คือเขาเนี่ยไปโฟกัสที่คู่แข่งมากเกินไป ตอบโต้กับคู่แข่งว่าต้องทำยังไงให้ชนะกับคู่แข่งได้ อันนี้คือคุณจะไปเสียเวลาและก็พลังงาน ให้กับว่าเอ้ยทำยังไงตอบโต้โจมตีคู่แข่งให้ชนะจนได้ อันนี้มันเป็นทางเลือกหรือกลยุทธ์ที่มันไม่ใช่แบบใช้เวลาเป็นเงินเป็นทองครับ คือเวลาเป็นเงินเป็นทองที่แท้จริงอ่ะ คือเอาเวลานั้นอ่ะไปโฟกัสพัฒนาสินค้าและบริการของเราอ่ะให้ขยายวงกว้างให้ลูกค้ารู้จัก ลูกค้ารู้จักไม่พอสินค้าของเรานั้นต้องตอบโจทย์กับลูกค้าแก้ปัญหากับลูกค้า แบบนี้ทำพัฒนาไปเรื่อยๆ เมื่อได้กำไรมาก็พัฒนาต่อไปอีกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆซ้ำๆซ้ำๆคู่แข่งที่คุณมองจะหายไปเองครับ คุณจะไม่มองคู่แข่งเลยครับ ดังนั้นให้โฟกัสที่ธุรกิจของเราเองครับ เมื่อโฟกัสได้พัฒนาต่อไป เวลานั้นจะเป็นเงินเป็นทองมีค่าอย่างมหาศาลครับ